สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คนไข้ของหมอหญิงทุกคนนะคะ ก็ปีที่แล้วนะคะ พวกเราทุกคนก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะ มากมายก่ายกอง แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ผ่านมันมาได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยหมอก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ มีความสวย มีความหล่อ ที่สำคัญคือมีความแข็งแรงนะคะ จากภายในสู่ภายนอก แล้วก็ทุกอย่างราบรื่นเฮงๆปังๆค่ะ
หมอขอให้คนไข้ที่น่ารักของหมอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขทั้งกายและสุขทั้งใจ
ขอให้สวยๆ ปังๆ ผิวดีหน้าเด็ก
สุขสมหวังสมดั่งใจในทุกๆเรื่อง
ขอให้มีความสุขความเจริญ
พบเจอแต่สิ่งดีๆ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวยมีเงินทองใช้ตลอดทั้งปี
ต้องมีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ร่ำรวยเงินทอง
ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ